ขายของออนไลน์เนี่ยก็จะมีคำอยู่สองคำ Live Commerce กับ Affiliate Marketing ตลาดศักยภาพมันโตมากหรือเปล่าครับ
ที่จีนเอาแชร์ที่จีน fact เลยข้อเท็จจริง
ครับ
จ้าง เค โอ แอล หนึ่งคนไม่คุยเรื่องค่าตัวนะคะ
อ่าฮะ
เขาบอกเลยว่าคอมมิชชั่นเขาขอขั้นต่ำ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
ถ้าคุณยิ่งเป็น เค โอ แอล ดังเขายิ่งเอาคอมมิชชั่นสูง
ครับ
เพราะเขามั่นใจว่าไลฟ์ปุ๊บขายได้อะนะคะ
อา ขายได้อ๋อ
แล้ว จริงๆบางคนบอกอุ้ยคุณมิ้นมันแพงไปหรือเปล่าที่จีนอะต้องบอกว่าที่จีนเขาไม่ได้มองแพงเพราะเขาเหมือนห้าง
นั่นสิครับ อย่างงี้นะอา
ขายทีฟึบทั้งประเทศ
ปึ๊บ
ขายของแบบเออวันนี้มีอันนี้ค่ะ วันนี้มีอันนี้ค่ะ <laughs> คนจะซื้อไหมคะ ดังนั้นอะไรที่มันมีความ entertainment เข้าไปด้วยค่ะตัวเองเต้นไม่ได้ก็ให้ทีมงานเต้นอย่างเงี้ย
ครับอืม
เออ มันมีวิธีที่สร้าง entertainment ไม่มีใครอยากดูอะไรน่าเบื่อ
เออ สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับ เป็นยุคที่เขาบอกว่าปักตะกร้ามาแรงกว่าหิ้วตะกร้าไปตลาดเนี่ยเรื่องนี้เรื่องจริงนะครับ แล้วโอกาสอย่างเงี้ยกำลังเกิดขึ้นกับคนที่บอกว่าอยากจะทำ Live Commerce หรือแม้แต่ Affiliate Marketing วันนี้ชัดเจนที่สุดสำหรับอาชีพนี้แตกต่างกันแบบไหนอย่างไรกันนะครับ คุณกุลธิรัตน์ ภควัชร์ไกรเลิศนะครับ ท่านเป็นนายกสมาคมผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทยหรือว่า THECA อยู่ใน BTimes กับผมแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณมิ้นครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโอ้คนพูดถึงกันเยอะ ผมเองก็อยากจะเข้าใจให้ลึกๆกันเลยนะครับว่า คือในเรื่องแพลตฟอร์ม E-commerce หรือว่าเราขายของออนไลน์เนี่ยก็จะมีคำอยู่สองคำ Live Commerce กับ Affiliate Marketing เอา Live Commerce ก่อน ตลาดศักยภาพมันโตมากหรือเปล่าครับ
คือต้องบอกว่า Live Commerce เนี่ยตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ทุกแบรนด์หรือว่าผู้ประกอบการเริ่มทำกันแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็อยากให้ทำกันมากกว่านี้นะคะ เพราะตอนนี้มูลค่ามันเป็น
อ่าฮะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า E-commerce ทั้งประเทศไทย
โอ
ดังนั้นปีหน้านี่มินคิดว่าน่าจะเติบโตขึ้นเป็น
้
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นไปได้
โอ
เพราะว่าเรามี
้
เค โอ แอล หรือ Influencer ตั้ง เก้า ล้านรายใช่ไหมคะ
อ่า
ดังนั้นเนี่ยการ Live Commerce เนี่ยอยากให้ทุกคนมองว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องทำทั้งตัวเราเอง บริษัทเรา แล้วก็คู่ค้าคือต้องไปด้วยกันนะคะแล้วก็การขายเนี่ยอย่าเน้นแค่ขายอย่างเดียวคือไลฟ์สดเนี่ยคนจะชินกับการว่าเฮ้ยไลฟ์ขายกระดิ่งกระดิ่งต้องเวลานี้เอาปักตะกร้าต้องเคาะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถให้ข้อมูลก่อนได้
อืม ครับ อ่าฮะ เออใช่ต้องเคาะกระดิ่งอะไรอย่างเงี้ย อ่า อ๋อ
เราสามารถทำให้ลูกค้าแบบแบบชัดเอ่อเขาเรียกนะคะมีการชักจูง มีการแชร์ไอเดีย
ครับ
มีการแบบพาไปดูสินค้าที่โรงงาน
อืม
พาไปดูเอ่อการผลิตการทำให้เขารู้สึกอยากซื้อ
ครับ อ่าฮะ อ๋ออ่าฮะ
ทำให้เขาเห็นแล้วแบบว่าเอ้ยมันมันดีอย่างนี้นี่เองแล้วมันเป็นอะไรที่ต้องพลาดไม่ได้นะคะดังนั้นสิ่งสำคัญในการทำ
อ่าฮะ ครับ
Live Commerce อยากให้มีการสร้าง
อืม
story
อ๋อ
เพื่อทำให้เห็นว่ามันมีความน่าสนใจของสินค้าเหล่านี้ยังไง
อ่าฮะ
ก่อนที่จะปิดการขาย
ครับ
ค่ะ
คราว Live Commerce ถ้าพูดกลับไปเป็นภาษา Marketing เดิมก็คือ เรียกว่า Soft Sell
ใช่ค่ะคือเหมือนกัน
ใช่ไหมฮะ
เราก็ต้องบอกว่าเป็นการเซลล์แบบ สามร้อยหกสิบ องศาในการขาย
อ่า
real time นั่นเอง
อ๋ออ่าฮะ
ใช่ค่ะ ก็คือแบบเหมือน Shopee Lazada หรือ TikTok เองก็มีช่องทางไลฟ์หมดแล้ว
ครับ อ่าฮะ
อ่า แล้วบางทีเราจะได้เจอกันแบบเหมือนขับ ช่วงเวลานั้นเราคุย interaction ได้ทันที
อือฮึ ครับ
สินค้าอยากให้เอ่อเขาเรียกนะคะโมเดลไปเปลี่ยนชุดตอนนี้ก็เปลี่ยนได้เลย
ก็เปลี่ยนเลย
ก็บอกเขาเออขอดูชุดในในตะกร้าสีนั้นสีนี้ที่ห้า
อะฮะ อา
ที่ หกอะไรเงี้ยเขาก็มาเดินเปลี่ยนชุดให้ดู
ครับ
ดังนั้นนี่คือข้อดีของมันค่ะ
อ๋อ
คือเราแบบสามารถถามกันได้ตรงๆเลยแบบ live experience ตรงนั้นเขาก็เลยเรียกว่า
อะฮะ อืม
live commerce หรือไลฟ์สดนั่นเองใช่ค่ะ
Live Commerce ทีนี้พอมาถึงคำว่า Affiliate มันต่างกันยังไงครับตรงเนี้ยอือฮึ
ค่ะ อ่าได้เลย คือคำของ Affiliate Marketing เนี่ยมันเป็นเหมือนกับการว่าเราใช้การลงทุนด้าน
อือฮึ อืม
Marketing ในราคาที่ต้องใช้คำว่าคุ้มค่าเกือบที่สุดละกัน
อ๋อ
ทำไมถึงใช้คำว่า Affiliate Marketing ที่เหมือนคุ้มค่าที่สุด
อะฮะ
เพราะเราไม่ได้เป็นการลงทุนทันทีไปอย่างเช่นเวลาเราจะจ้าง เค โอ แอล เนี่ย
ครับ
เราต้องจ่ายค่าตัว
ใช่
แล้วก็ขายสินค้าได้ก็จ่ายคอมมิชชั่น แต่ถ้าเป็น
ถูกต้อง
Affiliate Marketing คือคุณไม่ต้องจ่ายค่าตัว คุณจ่ายก็ต่อเมื่อคุณขายได้
อา อ๋อ เหรอ
มันก็เลยเป็นการที่เขามองว่า Affiliate Marketing คือการกระจายพรมแดนการขายเครือข่าย
อืม อา อา
Marketing ให้ได้มากที่สุดนั่นเอง
อ๋อ
นะคะ ซึ่งอันนี้มันก็สามารถขายทั้งเว็บไซต์แอปพลิเคชัน
อือฮึ อือฮึ
ผ่านทางสื่อออนไลน์ หรือผ่านทางสมมติว่ามิ้นไปเขียนบทความ
อืม อาอย่างงี้
แล้วก็ tie in ว่าเอ้ยวันนี้มิ้นเอ่อไปจะอะไรทำผมมาแล้วก็ผมมันดีมันมันมันรู้สึกว่าอยู่ตัวมากเลย
ครับ อือฮึ
เพราะว่ามิ้นใช้แชมพูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยใช่ไหมคะดังนั้นแชมพูเหล่านี้มิ้นก็ไปใส่ว่าแชมพูชื่อนี้นะ
เออ ครับ
แล้วก็คำว่า
อะฮะ
Affiliate Marketing คือถ้าสมมติคุณบัญชามาดูแล้วคุณบัญชากดซื้อในลิงก์ที่มิ้นใส่ไว้มิ้นจะได้คอมมิชชั่น
น่าสนใจ เออ ครับ อา
โดยทางแบรนด์จะจ่ายคอมมิชชั่นให้มิ้นแต่ไม่ได้จ่ายค่าตัวอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
นี่คือ Affiliate Marketing แต่ถ้าเป็นในสาย Live Commerce มิ้นต้องไปไลฟ์แบรนด์ก็ต้องจ่ายทั้งค่าตัว
ครับ
แล้วก็ต้องจ่ายทั้งคอมมิชชั่น
คอมมิชชันด้วยโอ้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็กำลังได้คุ้นกับคำว่าปักตะกร้านี่ก็คือ Affiliate Marketing หรือเปล่าครับ?
คือถ้าปักตะกร้าเนี่ยมันสาเอ่อมันสามารถคู่กันได้ด้วยนะคะใช่คือคือมันจะมีเอ่อ
อืม คู่กันได้ด้วยโอ้โฮ
เค โอ แอล บางท่านเนี่ยที่อินฟลูเอนเซอร์ที่สามารถแบบสินค้าเนี่ยปักตะกร้าเลยเนี่ยคือสินค้าที่เขาซื้อมาขายไป
ครับ เออ
แล้วมันก็มีแบบบางร้านจะบอกอยู่แล้วว่าฉันมีสินค้าอยู่
อ๋อ
สิบ สินค้านะถ้าเราสองคนเป็น
ครับ
เค โอ แอล ไปเลือกสินค้าเนี่ยแล้วก็ไปโฆษณาให้เอง
อา
มีคนดูขายได้ปักตะกร้าเลยเนี่ย
ครับ อ๋อ
มิ้นไม่ต้องลงทุนมิ้นไม่ต้องซื้อสินค้ามาสต็อก
อะฮะ
ซึ่งอันเนี้ยมิ้นก็จะได้คอมมิชชั่นจาก Affiliate Marketing ทันที แต่เป็นในลักษณะการไลฟ์เมื่อกี้มิ้นยกตัวอย่างคือลักษณะการเขียนบทความ
โอ้โฮ ครับ เขียนบทความอืม
ใช่ค่ะสื่อสามารถเขียนบทความเป็นการโฆษณาขึ้นในแต่ละแพลตฟอร์ม
อืม อือฮึ
หรือเป็นการพูดขาย
ครับ
Live Commerce ก็ได้หมดเลยแต่พวกเหมือนบางทีมันมีคนขายแบบเขาเรียกคะขนตาปลอมอ่าเขาก็ทำคลิปขนตาปลอมคนซื้อปุ๊บเขาก็ได้ Affiliate Marketing Commission ไปจากทางแบรนด์อย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้า Live Commerce บางทีมันอาจจะต้องมีค่าไลฟ์ค่า
อะฮะ อ๋อ ขนตาปลอม <chuckles> เออ อะฮะ อา ครับอืม
เคโอ
อืมอืม
แอล บวกบวกขึ้นไปซึ่งพวกนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ
อืม อืม
การตกลงกัน
อย่างงี้สินค้าอะไรครับที่เหมาะกับ Live Commerce เหมาะกับ Aff Affiliate Marketing หรืออาจจะคู่กันเลยก็ได้อย่างเงี้ยครับ
อ่าคือจริงๆอ่ะอยากแนะนำว่าให้ลองทำทั้งคู่นะคะเพราะมันก็คือการการตลาดที่ขยายทั้งสองช่องทาง
อืม อ๋อ ครับ อือฮึ
คือในฝั่งของที่เป็น Live Commerce เนี่ยถ้ามองเรื่องสินค้าที่เหมาะก็ได้ค่ะสินค้าถ้าเป็น
อือฮึ ครับ
Live Commerce เนี่ยเหมาะกับสินค้าที่เป็นถ้าโดยจะแพลตฟอร์ม TikTok ละกันอยู่ที่ราคามันสามร้อย
อะฮะ
ห้าร้อย หกร้อยพวกนี้ขายได้ดีมาก
ราคาไม่สูงอา
นะคะราคาไม่สูงทุกคนตัดสินใจซื้อง่ายยิ่งเก้าสิบเก้าบาทนี้ซื้อแล้วซื้อเลย
อืม ครับ อ๋อ
มาถึงมันหรือเปล่าอาจบางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำใช่ไหมคะ
<chuckles> อะฮะเออ จ จริง
อ่าเพราะว่าพวกพวกนี้มันคือขายดีมาก ดังนั้นสินค้า consumer เช่นแฟชั่น accessory อันดับหนึ่งเลยอันดับที่
แฟชั่น อือฮึครับ
สอง คือเรื่องของอาหาร snack ต่างๆ food น้ำอะไรนะใช่ไหมคะอันที่สามคือ
อาหาร อา ครับ อือฮึ
ไอ ที gadget นะคะ
อา
ไม่ว่าจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรหูฟงหูฟังนะคะไอ
อือฮึ
ที ขายดีมากแล้วนั้น
ครับ
สาม อันนี้เป็น top three ในการ
โอ้
Live Commerce นะคะแต่ถ้าในฝั่งของ
ครับอืม
Affiliate Marketing เนี่ยต้องบอกว่าหลากหลายกว่าเยอะ
อะฮะ
คือบางทีอาจจะขายบ้าน
เหรอ
ให้คอมมิชชั่นขายบ้านก็ได้
ฮะ ขายคอนโด
ใช่ขายคอนโด แล้วถ้าถ้าคนซื้อหรือคนเขาเรียกอะไรคะมีการ
โอ้
lead ในการแบบไปหน้างานเพื่อที่แบบไปดูบ้านจริงๆ
อา เออ ครับ
บางทีทางด้านบ้าน real estate เขาอาจจะให้เงิน affiliate อย่างเช่นให้ ห้าร้อย บาทถือว่าเรียกคนไป
เออ
หรือว่าถ้าขายบ้านได้คุณเอาไป
อะฮะ
ศูนย์ จุดกี่เปอร์เซ็นต์หรือเอาไป
โอ
หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ของราคาขาย
้ ครับ
รถยนต์ก็ทำได้ Affiliate Marketing
อื ม จริง
ทำในทุกอุตสาหกรรมเลยแต่เวลาเราไลฟ์ขาย้ในรถยนต์อาจจะยากหน่อยอย่างเงี้ยค่ะให้เห็นภาพว่ามันก็จะมีความแตกต่าง
โอ ใช่ๆอะฮะ
Affiliate Marketing คือหลากหลายจริงๆบางคนอาจไม่รู้นะคะว่า
ครับ
เซเว่น อีเลฟเว่นก็ทำ
ครับ
Affiliate Marketing
อา ทำด้วยเหรอครับ?
ใช่ค่ะสมมุติว่ามิ้นอยากกินซาลาเปาแล้วมิ้นเอาลิงก์ส่งให้คุณบัญชา
โอ้เหรอ อา ซาลาเปาอา
คุณบัญชาซื้อซาลาเปาจากทางมิ้น
ครับ ปึ๊บ
มิ้นได้คอมมิชชั่น
ได้คอมมิชชันด้วย โอ้โฮ <laughs> อ๋อครับ
ใช่ ใช่ค่ะต้องบอกว่าตอนนี้ Affiliate Marketing ทุกคนทำหมด
ทำหมดเลยอ๋อ
อ๋อคือแบรนด์ใหญ่ๆแล้วกันค่ะคือดังนั้นก็เลยอยากให้คนที่เป็น
ครับ
เอส เอ็ม อี เนาะมองช่องทาง
อะฮะ
Affiliate Marketing มองช่องทาง
ครับ
Live Commerce คือสิ่งที่ต้องไปด้วยกัน
อือฮึ
เพราะขนาดแบรนด์เจ้าใหญ่เขายังทำอ่ะแล้วเราจะหยุดทำไม
อือฮึ ครับ อะฮะ นี่ผมนึกถึงคำหนึ่งที่เวลา บ บรรดานักการตลาดเขาพูดถึงอยู่ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
ก็คือคำว่า Fast Moving Consumer Goods เอฟ เอ็ม ซี จี
ค่ะ
อันนี้ก็เหมาะในการจะทำทั้งไลฟ์แล้วก็ Affiliate ด้วยไหมครับ?
ถูกค่ะ
อา
เออคือมันมันมันต้องไปทั้งคู่ แล้วคือตอนนี้ด้วยด้วยเอ่อเขาใช้คำว่า
ครับ
loyalty consumer เนี่ยไม่มีอยู่จริง
อืมๆ ไม่มีอยู่จริง
เพราะเขาจะอยู่ทุกแพลตฟอร์ม
เหรอครับ
มีใครเสนอสินค้าที่ดีกว่าเขาไป
ไปนู่นเลย
<laughs> ใช่ค่ะใช่ยกเว้นคือเราต้องทำให้เขารู้สึกว่าแบบเหมือนเราเป็นบ้านหรือเราเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่ามาอยู่กับเขาชัวร์เขาแล้วรู้สึกอบอุ่นใจของไม่หายของต้องได้ชัวร์อะไรเงี้ยเพราะอย่างถ้าเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือ
<chuckles> เหรอครับ เออ เออ เชื่อ อา อา โอ้
เค โอ แอล ของคนจีนนะคะบางคนกลับบ้านไปเพื่อรอชมไลฟ์ในนั้นๆเพราะมั่นใจว่า
ครับ อือฮึ
เค โอ แอล จะนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณภาพชีวิตเขา
โอ้โฮ
นี่คือ mindset มันเลยทำให้ตลาดเคโอแอล
อือฮึ
หรือ Influencer จีนเป็นสองสองร้อย
ครับ
สามร้อย ล้านคน
อะฮะ
ดังนั้นในประเทศไทยก็โตไปใน way นั้นบางคนถามมินว่าคุณมิ้น
อา
Influencer หรือ เค โอ แอล มันหรือ เค โอ ซี ตอนนี้ก็คือมันจะหายไปไหม
อือฮึ นั่นสิ
มินได้บอกว่าไม่มีวัน
เหรอครับ?
ตราบใดที่มิ้นยังชื่นชมคุณบัญชาในฐานะที่เป็น host ระดับประเทศตราบใดที่ทุกคนยังชื่นชมคุณชมพู่ชื่นชมคุณใหม่ดาวิกา
ครับ อืม อะฮะ อืม
เรามีคนที่เราปลื้ม
ครับ ปลื้มอืม
ชื่นชมแล้วกัน
อือฮึ
ดังนั้นถ้าเรามีมันมันจะหายไปได้ยังไงอะคะ
นั่นสิครับใช่
ดังนั้นคือเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์ยังอยู่ค่ะ แต่อยู่แค่ว่าวิจารณญาณในการคนซื้อเนี่ยเป็นยังไงนั่นเอง
โอ้โฮ ครับ แสดงว่าเราเองต้องเข้าใจก่อน แล้วก็สินค้าที่เราจะขายก่อนว่าเราจะเลือก Live Commerce หรือ
ใช่
Affiliate Marketing
ถูกค่ะ
นะครับ
เรื่องราคาเรื่องสินค้า
อืมสินค้ารวมถึงผลตอบแทน
ประเภทด้วยใช่ค่ะ
ผลตอบแทนนี่สำคัญนะ
สำคัญค่ะคือตอนนี้ถ้ามี
อา
benchmark เนี่ยปกติ
ครับ
Affiliate Marketing เนี่ยเขาให้เปอร์เซ็นต์กันอยู่ที่ตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จนถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่า
โอ้
average เขาให้กันน่าจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์โดยโดยประมาณนะคะแต่ถ้าในตัวของ
อ่าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
Live Commerce เนี่ยเขาให้กันเยอะมากเพราะว่าที่จีนเอาแชร์ที่จีน
อะฮะ เหรอ
fact เลยข้อเท็จจริง
ครับ
จ้าง เค โอ แอล หนึ่งคนไม่คุยเรื่องค่าตัวนะคะ
อะฮะ
เขาบอกเลยว่าคอมมิชชั่นเขาขอขั้นต่ำ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
ถ้าคุณยิ่งเป็น เค โอ แอล ดังเขายิ่งเอาคอมมิชชั่นสูงเพราะเขามั่นใจว่าไลฟ์ปุ๊บขายได้อะนะคะแล้ว
ครับ อา ขายได้อ๋อ
จริงๆบางคนบอกอุ้ยคุณมิ้นมันแพงไปหรือเปล่าที่จีนอะต้องบอกว่าที่จีนเขาไม่ได้มองแพงเพราะเขาเหมือนห้าง
นั่นสิครับ <chuckles> อ๋อ
มองเขาเหมือนเป็นพารากอนค่ะ
พารากอนนะอาอย่างงี้นะอา
ขายทีฟึบทั้งประเทศอะไรเงี้ยขายทีแบบหมดสต็อกอย่างเงี้ยนี่คือเขามองว่าตัวเขาเองเหมือน
ปึ๊บ อะ ฮะ ครับอืม
retail เหมือนเป็นห้างแต่ถ้าในประเทศไทยเนี่ยคอมมิชชั่นที่เหล่า
อ๋อ
เค โอ แอล เรียกเนี่ยน่าจะอยู่แค่ประมาณ
อะฮะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
นักเรียนนี้เองอา
ใช่ค่ะแต่ว่าต้องต้องบอกว่าในตลาดเนี่ยมันก็จะมีตลาดที่เรียกว่า เอ็ม ซี เอ็น ก็คือเป็นธุรกิจ
อืม
Live Commerce Solution ที่มาติดต่อกับเหล่า
ครับ
เค โอ แอล แล้วก็ไลฟ์สินค้ารวม Affiliate Marketing ด้วยเนี่ย range ในการให้ของประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ เออ
ห้า ถึง สิบเปอร์เซ็นต์มันก็จะทำให้แบบ
เดี๋ยวนะ
เค แอล อุ้ยถ้าว่างก็ทำ แต่คือถ้าถ้าให้ ห้า ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บอ๋อทำพรุ่งนี้
โอ้โฮ เดี๋ยวทำพรุ่งนี้เลยนี่ไม่ทำตอนนี้เลย
ใช่ค่ะ
โอ
ดังนั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแบรนด์แล้วว่าฉันสามารถจัดการต้นทุนได้อย่างไรดังนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งสำคัญ
้ ครับ ครับ
มันไม่
อืม
มันไม่ใช่อะไรถูกแพงค่ะ
อะฮะ
มันเหมือนกับเราดูนาฬิกาเหมือนกัน แต่มันมีแค่นาฬิกาธรรมดาถึงปาเต้
ใช่
ธรรมดาทุกอย่างมันเหมือนเหมือนกันหมด
<chuckles>
ดังนั้นขึ้นอยู่กับ
ถูก
tier ของสินค้าที่คุณจะขายและคนที่จะซื้อค่ะ
อะฮะ ครับเนี่ยพอคุณมิ้นพูดถึงตรงนี้เนี่ยนึกถึงแล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ตลาดประเทศไทยเนี่ยจะขึ้นไปอาเป็นสักหนึ่งในห้าหรือสองในห้าของจีนเนี่ยมันจะยิ่งยกระดับรายได้และผลตอบแทนของทั้ง เค โอ แอล และก็ Influencer มากขึ้นกว่าเดิมถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ทางสมาคมอีคอมเมิร์ซเราเคยทำแคมเปญสร้างผู้สูงอายุให้เป็น
ฮะ ครับ
เค โอ แอล ด้วยนะคะเราทำร่วมกับ
นะ <chuckles>
ยู เอ็น เอส แคป อะไรเงี้ยเป็นงาน
ครับ
ซี เอส อาร์ ที่เราแบบพยายามช่วยดันผู้สูงอายุอะไรเงี้ยเราเป็นได้นะคะคือมินแค่จะบอกว่าทุกคนจะมองว่า
ครับ อะฮะ
เค โอ แอล ต้องแบบสาวๆ หนุ่มๆ สวยๆ หล่อๆจริงๆมินว่าขึ้นอยู่กับ
นั่นสิ
character
คาแรกเตอร์
character เลยค่ะอายุไม่ใช่สิ่งสำคัญแล้วก็แต่แค่ต้องสม่ำเสมอเท่านั้นเองในการ
อ๋อ เหรอครับอืม
Live Commerce หรือว่าการทำการตลาด
อืม อืม
อย่าให้ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องเห็นเราทุกวัน
อืม
เห็นเราทุกสัปดาห์อะไรเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญ
อะฮะ อะฮะ ทีนี้ถ้าเรากลับมาในแง่ของว่าเราเห็นช่องทางแล้วและความแตกต่างชัดแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ธุรกิจถ้าเราเอาในแง่ของกลุ่มองค์กรก่อนนะฮะโดยเฉพาะ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี เขาควรจะเลือกอะไรที่เหมาะสมกับประเภทสินค้าแล้วก็จังหวะเวลาของเขาระหว่าง Live Commerce กับ
อืม อืม
Affiliate Marketing ครับ
ค่ะอาคือมินคิดว่า
อืม
อันดับแรกเนี่ยเข้าง่ายสุดคือ
ครับ
Affiliate Marketing เพราะเขารู้สึกว่าลงทุนน้อยไม่ได้เยอะขายได้ถึงให้คอมมิชชั่นนะคะก็เป็นสิ่งที่ควรไปเลย
อ๋อครับ อ่า อ่าฮะ ครับ อืม
แล้วก็ต่อมาด้วย Live Commerce ซึ่ง Live Commerce มันก็แยกออกมาเป็น
อ๋อ
สอง โมเดล
อ่า
โมเดลที่คุณก็เป็น Affiliate Marketing ปักตะกร้าให้ เค โอ แอล ใครก็ได้สินค้าคุณ
อ่า
list ขึ้นไป แล้วเดี๋ยว เค โอ แอล เขาจะมาเลือกที่จะไลฟ์สินค้าคุณหรือไม่เท่านั้นเอง แล้วคุณให้ผลประโยชน์กี่คอมมิชชั่นว่าไป
ครับ
แต่โมเดลที่สองสำคัญกว่าอีกคือคุณต้องใช้อินฟลูเอนเซอร์ที่มีพลังในการสร้างยอดขายให้คุณ
อ่าฮะ อ๋อ อ๋อ
สมมติว่าคุณให้ Affiliate Marketing อยู่ที่ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น
อ่า
เค โอ แอล คุณอาจจะให้ แปด ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เพราะว่าเขาสามารถขายได้เป็น volume ขายได้แบบหนึ่งวันยอดขายคุณทะลุสองเดือนเซลล์อย่างเงี้ย
อ๋อ อืม โอ้
อ่าคืออะไรแบบนี้คือสิ่งสำคัญที่ต้องไปค่ะ
โอ้ ครับ อืมนะอันอันนี้คือองค์กรจะต้องตัดสินใจเลือกวางแผน
ถูกใช่ค่ะ
นะบนต้นทุนถูกไหมครับ
บนต้นทุนเพราะว่าตัวมินเองก็เรามินก็มีบริษัทที่ทำ
อ๋อ อะฮะ
เอ็ม ซี เอ็น แล้วก็มีโน้ตฮาวจากที่จีนเนี่ยสร้างรายได้ที่จีนกว่า
ครับ อืม
ห้าหมื่น ล้านบาทที่เป็น
อื
partner นะคะ
มอือฮึ
ดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าการที่จะไลฟ์ให้ถึง ห้าหมื่น ล้านบาทแบบนั้นน่ะ
ครับ
ไม่ง่ายไม่ง่ายเลยบางแบรนด์เราอาจจะไลฟ์เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจนถึงทำยังไงให้เขาขายได้เป็นแบบหลักสองล้านต่อเดือน
นั่นสิ อา อา อะฮะ
นะคะอันนี้ก็ต้องคุยข้อเท็จจริงกันว่าคุณมีงบประมาณเท่าไหร่
อา
เค พีไอเป็นยังไง
อืม เออ
เราต้องใช้ เค โอ แอล แบบไหนอันไหนเป็น Affiliate Marketing ลด
อะฮะ
cost อันไหนที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้
ครับ
เค โอ แอล เบอร์ดัง
อา
แล้วก็การที่ขายคือไม่ใช่ เค โอ แอล นั่งท่องเพื่อพูดขายอันนี้คือดอกจันนะคะคนจะเข้าใจผิดว่าโอ้
ครับ เหรอครับ
เค โอ แอล ให้พูดพูดอะไรก็ได้เดี๋ยวนี้เอาจริงค่ะทุกคนคิดหมดก่อนจะซื้อว่าไอ้คนนี้มันใช้จริงหรือเปล่า
เออ เหรอ มันใช้จริงหรือเปล่าใช่ไหม
เออใช่ไหมคะคนคนนี้มันแค่หรือเอามาแค่พูดพูดส่งๆแล้วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ consumer ฉลาดมากเรียกว่าเป็นยุคแห่งยุค
อะฮะ ครับอะฮะ โอ้
wisdom
โอ้
ยุคแห่งปัญญา
ปัญญา <chuckles> เหรอครับ
ของผู้บริโภคดังนั้นคุณจะขายอะไรเขาอะ
อืม
ขายความจริงนิดนึงนะคะเพราะก็สิ่งที่ขายในโลกที่เป็นอย่างโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มหรือ e-marketplace เนี่ย
อืม ครับ อะฮะ
มันเช็คได้เลยว่า standard อย.คุณมีไหมคุณมีเรื่องของเขาเรียกอะไรคะ
อ๋อ
certify อะไรต่างๆไหมอะอะไรพวกนี้ก็ต้องมาพูดได้ชัดเจนว่ามันดียังไง
Certify อา อ๋อ
นะคะแล้วก็การขายสินค้าขายมาแล้วกี่ปีก็ต้องแชร์
อะฮะ
story ให้มันชัดเจน
ครับ
คนถึงจะเลือกซื้อของคุณค่ะแล้วจริงๆมิ้นท์เคยทำกับเพื่อนที่มีเขาเรียกคะทำการตลาดในจีนเนี่ยหลายพันหลายหมื่นล้านเขาบอกเลยว่าคนจะซื้อสินค้าหนึ่งครั้งอ่ะเอาแค่ห้าปีที่แล้วนะคะคุณบัญชาเขาต้องดูเก้าครั้ง
อืม ครับ อา เป็นไง ถึงจะซื้อหนึ่ง
ดูโฆษณาเก้าครั้งในจีนนะถึงจะซื้อหนึ่งครั้งนั่นหมายความว่าต้องเห็นจากการที่เข้าไปตู้สมมติเป็นเว็บคล้ายๆ
อา
Google ประเทศไทย
อาคล้ายๆกูเกิล
ต้องเข้าโต่วยิงเห็นหนึ่งครั้งใน TikTok จีนต้องเข้าอะไรคะเสี่ยวหงชูเห็นหนึ่งครั้ง
อา เสี่ยวหงชูหนึ่งอา
digital touch point พวกเนี้ยอย่างน้อยเก้าครั้ง
เก้าครั้ง
ถึงจะซื้อเอาปัจจุบันเลยมิ้นให้เลยสิบกว่าครั้งเออจริงเพราะว่าเราคือยกเว้นแบบว่าโฆษณามันต้อง
โอ้ เป็นไง โอ้ เหรอครับ โอ้
convince มากๆเช่นที่บีบสิวบีบแบบนี้ออกมา
อา <chuckles>
<laughs> รอยน้อยสุดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือ่เราอาจจะต้อง
ใชๆ
need urgent เนาะ need ทันทีแต่พอที่เราต้องซื้ออายาสระผมเอยหรือว่าจะใช้เลยต้องแบบคิดละเออเราใช้อันนี้อยู่ราคาเป็นยังไงอะคนใครใช้บ้างรีวิวเป็นยังไงเราต้องดูเยอะแล้วการไปดูรีวิวหนึ่งครั้งนับเป็นหนึ่ง
อ๋อนี่ทันทีอืม อืม อา ครับ อืม อะฮะ
digital touch point
อ๋อเหรอครับโอ้ครับโอ้นี่เข้าใจมากขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ จริงค่ะ
มันก็แสดงว่า เอส เอ็ม อี ที่บอกว่าควรจะมีเครื่องมือในการขายของก็คือตัวเนี้ยระหว่าง Live Commerce หรือว่าเป็น
ใช่ค่ะ
Affiliate Marketing
ถูกต้องค่ะ
นะครับและตรงนี้จริงๆเนี่ยมันไร้พรมแดนถูกไหมครับ
ไร้พรมแดนใช่ค่ะ
มันสามารถไปถึงลูกค้า Export ในช่องทางเดิมที่อยู่ต่างประเทศก็ได้
ถูกต้องค่ะ
อย่างผมอยากขายของผมต้องรู้ว่าแพลตฟอร์มไหนที่เป็นเบอร์หนึ่งในแต่ละด้าน
อืม
มีไหมครับสำหรับตรงนี้ในแง่ของทั้ง Live Commerce แล้วก็ Affiliate Marketing ครับ
คำถามตรงใจคุณผู้ฟังมากเลยค่ะบอกเลยคือมินก็ถูกถามเยอะมากนะคะว่าเฮ้ยคุณมิ้นอะไรคือเบอร์หนึ่งอะไรเงี้ยมินก็แบบขอแชร์ข้อเท็จจริงเลยว่าในคนที่เป็นคนอุตสาหกรรมนะคะเราจะมองว่าเบอร์หนึ่งของแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะมีจุดแข็งที่แตกต่างกัน
ครับ อืม เออ ครับ อือฮึ อืม อ๋อ
งั้นมินได้แชร์ข้อแข็งเบอร์หนึ่งของแต่ละข้อละกันนะคะอย่างตัว
ครับ
Lazada เองเนี่ยจนด้วยด้วยความที่เขามาอยู่มานานนะคะต้องบอกตั้งแต่ปี
อือฮึ อะฮะ
สองพั พันสิบสองมิ้นเองก็เป็นหนึ่งในผู้อำนวยการในยุคก่อตั้งเลย
ครับ อืม อา
ดังนั้นตัว Lazada เองตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย อาร์ โอ ไอ เขา EBITDA เนี่ยเป็นบวกแล้ว
โอ้
ดังนั้นความแข็งของของ Lazada เองเนี่ยต้องบอกเลยว่าด้วยระบบ
ครับ อืม
โดยยอดขายแล้วก็เรื่องความครบถ้วนของระบบ
อือฮึ
end to end ทุกอย่างเนี่ยเขาการเสถียรภาพเนี่ยสูงมาก
ครับ อืม
นะคะ ดังนั้นความเป็นที่หนึ่งของเขาเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของแบรนด์ที่เป็น Official Account
อา
เยอะมาก ถ้าเป็นในฝั่งของ Shopee
ครับ
นะคะ ต้องบอกว่าเป็นอันดับหนึ่งด้านของ Visitor เข้ามาในแต่ละเดือน
ครับอืม
นะคะ คนเข้าเยอะมากเพราะว่าประชากรเนี่ยไม่ใช่แค่คนที่
อืม
working
อะฮะ
คนที่ซื้อของแบบว่าเราอยู่ในออฟฟิศกันหรืออะไรเงี้ย แต่คือเป็นเด็กนักศึกษานะคะ
อืม อืม
เป็นเด็กประถมก็เข้านะคะ หรือคุณปู่คุณย่าคุณยายก็ซื้อใน
อา
Shopee ดังนั้นเนี่ยเรื่องของ
อ๋อ
customer base เขาใหญ่ที่สุด
ครับ อะฮะ
คือคือเขาเขาบอกว่าวันนี้ต้องยกให้เขาค่ะใช่ค่ะแล้วเขามีเกมสนุกสนุก gamification เยอะมากนะคะ
ต้องยกให้เขาเลยนะอือฮึ อ๋อ ครับ
ถัดมาค่ะ TikTok เขาก็เป็นที่หนึ่งเรื่องของจำนวนชั่วโมงการไลฟ์
TikTok อา อ๋อ เหรอครับอ๋อโอ้โฮ
ลองไปดู เค โอ แอล ได้เลยค่ะคือทุกคนจะไลฟ์ช่องของ TikTok เนี่ยมากที่สุดถ้าเปรียบเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นๆ
อ๋อครับ อืม
แล้วก็แพล ตฟอร์มของ TikTok นี่เป็น rising star ที่เหมือนเข้ามาในไทยไม่กี่ปี
อา
ต้องบอกว่าแบบไม่กี่ปีคือแบบ ห้า ปี up หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถือว่าสามารถครอง
อะฮะ
user acquisition ได้มากกว่า สี่สิบ ล้าน account
โอ้โฮ ครับ
ในขณะที่สมัยก่อน Facebook แล้วนะคะ กว่าจะได้
อืมๆ
สี่สิบ ล้าน Account นี้น่าจะแบบโอ้ใช้เวลาเป็น
ครับ
สิบ ปี แต่
อ๋อ
TikTok เนี่ยใช้เวลาแค่ครึ่งหนึ่งของ Facebook
แค่ครึ่งเดียวเอง ครับ
ดังนั้นมันมันเห็น สอง อย่างค่ะ ข้อที่หนึ่ง
อือฮึ
คือ Citizen ไทยเราที่เป็น Netizen เนี่ยมันเยอะขึ้นมาก
ครับ
แล้วมันก็มี behavior ออนไลน์เป็นหลัก
อือฮึ
ในขณะที่ครั้งที่ สอง ก็คือเห็นว่าเรื่องของเอ่อการ entertainment
อืม
ธุรกิจเรื่องนี้มาแรงมากดังนั้นคนชอบอะไรที่จะเห็นอะไรที่มันหวือหวา
ครับ หวือหวา <chuckles>
ทำให้อยากจะซื้อนะคะสร้างเขาเรียกอะไรคะโดพามีนตลอดเวลาอย่างเงี้ยดังนั้น
อา อาใช่
TikTok ก็จะตอบโจทย์ใน point นี้ค่ะ
ครับ นี่ก็คือ สาม ด้านที่มีความเก่ง
สามด้าน
แล้วก็จุดแข็งในแต่ละด้าน
เก่ง ใช่ค่ะอ๋อเดี๋ยวเฟซต้องแอบแอบพูดเรื่อง
นะครับ
Facebook กับไอ
เดี๋ยวผมดูได้ได้เลย
จี ด้วยสักนิดนึงอย่าง Facebook เองความเจ๋งของมันก็คือเรื่องของความเชื่อมั่น เรื่องของ Article บทความต่างๆ
อา
โพสต์ใน Facebook เนี่ยต้องบอกเลยว่าใครเราจะเห็น
ใช่
mutual friend
ถูก
เราจะเห็นเลยว่าคนนี้ endorse สินค้านี้ไหมเป็น mutual friend กดซื้อกดไลค์กด
อ๋อ
love ไหม เราก็จะซื้อตามเพื่อน
อะฮะ
มันเกิด
เออ
trustworthy ดังนั้นสังคมของ
ครับ
Facebook เนี่ยเป็นสังคมการ convincing สูงในเชิงของ
โอ้
credibility
โอ้โฮ
ความเชื่อมั่นนะคะเขาก็เลยจะมีอินฟลูเอนเซอร์ที่ค่อนข้าง
ครับอืม
impact ในเชิงของ
อืม
community สังคมเรื่องของเชฟหรืออะไรที่มันเป็นหลากหลายเนี่ยมากกว่าแพลตฟอร์มอื่น
อืม อืม ครับ
ค่ะ ในขณะที่ถ้าเป็นในฝั่งของ
อา
YouTube
ยูทูบอืม
นะคะ YouTube เองตอนนี้ก็มี YouTube Live นะคะอ่าใช่
อาใช่
อันนี้จะเป็นหลักรายการที่น่าจะมีคนดูเป็นชั่วโมงนานๆ มากที่สุด
อ๋อ
คือดูกันทีสอง ชั่วโมง
โอ้
ดูกันที หนึ่ง ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
ในขณะที่แพลตฟอร์มอย่าง
ครับ
TikTok บางทีเขาบอกว่า
ครับ
สองสาม วิคนปัดคนปัดละ
ไปแล้ว <chuckles>
แต่ YouTube เนี่ยคนดูคลิปหนึ่งอย่างน้อยตั้ง ห้า นาที สิบ นาที จนไปถึงเป็นหลักชั่วโมงใช่ไหมคะยาวนานที่สุด
ใช่ ครับ
อันนี้ครองแชมป์ค่ะ YouTube บอกเลยอ่ะสุดท้ายเป็น
อ๋อ อะฮะ
หก เลยก็คือตัวไอ
ครับ
จี
ไอจี อา
Instagram
ครับ
ความ glam อ่ะ ความ glam ค่ะ ความสวยงาม
อะฮะ
ความหรูหรา คือแบรนด์ที่อยากจะโชว์ด้านนี้
ครับ
โชว์ไลฟ์สไตล์ต้อง
อะฮะ
Instagram เท่านั้น
โอ
ใช่ค่ะ คือ คือ้ต้อง ต้องบอกว่าอยู่ที่
อา
positioning สินค้าว่าเป็นอะไร
ครับ
ดังนั้นทุกอันเป็นหนึ่งในแต่ละด้านของตัวเอง
อืม ครับวันนี้เลยทำให้เราเห็นเลยนะครับว่าโซเชียลมีเดียที่พัฒนามาจนถึงขนาดเนี้ย
ค่ะ
มันมีหลักมีจุดเยอะมีตลาดของมันชัดเจนหมดเลยขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะเลือกอะไรให้เหมาะสม
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
นะครับกับเรื่องของอนาคตธุรกิจแล้วก็ Product and Service นะฮะทีนี้พอเรากลับมาดูในแง่คนทั่วๆไปบุคคลทั่วไปซึ่งก็อยากไลฟ์ขายของแต่ก็เข้าใจละ
ค่ะ
Live Commerce กับ Affiliate Marketing เขาจะควรมีหลักการยังไงเริ่มต้นยังไงระมัดระวังยังไงครับ
อืม ได้ค่ะ อันนี้ขออนุญาตเอาเคล็ดลับที่อยู่ในหนังสือที่เขียนเรื่อง Live Commerce นะคะมาแชร์เลยนะคะหนังสือเนี้ยในนั้นมิ้นก็เขียนเลยว่าถ้าคุณจะเริ่มทำเนี่ย
ได้ครับ ครับ
มิ้นอาจจะแนะนำการจะไลฟ์ใน L I V E แล้วกันค่ะง่ายๆ
อ๋อ
สาม สาม สี่ตัว
สามสี่ตัวครับ
นะคะ ที่ที่คุณต้องเริ่มทำเลยนะคะข้อ
อือฮึ
ข้อหนึ่งคือตัว L คือการเริ่มไลฟ์เลย
L โอ้โฮ
คือบางคนอาจจะว่าเอาคุณมิ้นมันไม่ต้องวางแผนอะไรไม่
นั่นสิ
วางแผนว่าคุณจะไลฟ์วันพรุ่งนี้หรือว่าวันมะรืนจะลองทำยังไงให้คนในออฟฟิศคุณลองไลฟ์ก่อนถ้ามันไม่เคยลองอ่ะมันจะไปมันจะรู้ได้ไงคะให้คนดูหนึ่งคนก็ได้อ่ะคุณก็ถามทอนเช็คอะไรอย่างเงี้ยคุณคุณเริ่มไลฟ์
อ๋อ มันจะรู้ได้ไง ใช่ เออ
now แล้วคุณจะได้รู้ว่าณ
ครับ
now มีคนดูเท่าไหร่จะทำยังไงให้เพิ่มเป็น
อา
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำยังไงจากยอดศูนย์ให้เป็น
อืมๆ
call to action คนซื้อแบบเป็นหลายล้านต่อเดือนอย่างเงี้ยค่ะ
อา ครับ
ต้องเริ่มแล้วอันที่สองเอาแบบง่ายๆเลยนะคะตัว
แล้ว
I innovation
คือ โอ
นวัตก้รรม
ครับ
คืออย่างที่บอกว่าคุณมีอะไรที่เอามาโชว์ได้บ้าง สมมติว่าสินค้าคุณเป็น
อะฮะ
Health Beauty คุณบอกคุณมีรางวัลรางวัลมี
อา
award มีอะไรอย่างเงี้ยเอาพวกนี้มาให้ดู
อืม
lab test ต่างๆ
โอ้
test กับผิวเพชรอะไรให้คนเห็นอ่าคือทุกอย่างมันต้องเป็นอะไร
ผิวเลย อืม
real time แล้วก็โชว์
ครับ
innovation ให้เขาเห็นเลย
อือฮึครับ
นะคะอันที่สามคือ valuation
V อืมอา
คือตัว V นั่นเอง คือตัว V เนี่ยคุณต้องดูเลยว่าธุรกิจของคุณเริ่มลิงก์กับต่างประเทศแล้วคนต่างประเทศเริ่มซื้อไปขายต่างประเทศเราเวลาเราไปต่างประเทศเราถ่ายรูปสร้าง
ครับ อืม
valuation ให้เราเห็นได้ไหมว่าเอ้ยมันไปวางขายที่เกาหลีจริง ไปวางขายที่ยุโรปจริง
อ๋อ
ไปวางขายที่อินโดนีเซียจริงมันก็สร้างความเชื่อมั่น
อะฮะ ครับ อืม
ให้กับคุณได้นอกจากนี้คือคุณจด
อะฮะ
patent trademark ที่สร้างธุรกิจมูลค่าให้มากขึ้นหรือยังซึ่งเนี้ยกรมทรัพย์สินทางปัญญาหรือกระทรวงพาณิชย์ช่วยคุณได้นะคะ
อา ครับ อืม
มิ้นเคยเป็นอดีตที่ปรึกษาขององค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลก
อ๋อ ครับ ครับ
ในการทำ China Strategy กับทางเวียดนาม
อืม
Strategy
อ
ของสหประชาชาติ
ืมอืม
เรารู้เลยว่าสินค้าที่จะเข้าต่างประเทศหรือทำให้มูลค่ามากขึ้นเนี่ย
อะฮะ
คุณต้องจด patent
อ๋อครับอืม
ค่ะว่าคุณมีนวัตกรรมดียังไงเพื่อสร้างมูลค่าสมมติธุรกิจวันนี้เราขาย
อืม อืม
Health and Beauty อาจจะมูลค่าแค่สิบล้านบาท
ครับ
แต่ถ้าคุณจด patent ที่เป็นแบบคุณเจ้าของลิขสิทธิ์อ่ะเขาบอกว่าอาจจะเพิ่มอีกห้าเท่า มูลค่าธุรกิจห้าสิบล้านบาท
อือฮึ
วันหนึ่งอยากจะเข้า ไอ พี โอ คุณหา
โอ้
Investor ได้คุณแบบ Merger Acquisition เอ็ม
ใช่
แอนด์ เอ ได้
ครับ
เจ วี ได้มันมีหลายอย่างให้พาคุณไปตัว E ตัวสุดท้ายเลย
คือ
คาดพลาดไม่ได้คือ Entertainment ค่ะ
อาอันนี้ชอบเลย
ใช่ทำอะไรที่แบบคุยแบบเขาเรียกนะคะขายของแบบเออวันนี้มีอันนี้ค่ะวันนี้มีอันนี้ค่ะคนจะซื้อไหมคะ
<laughs> ครับ อะฮะ <chuckles> ค
เไม่ซื้อ
ไม่ซื้อแล้วครับ <chuckles> อะฮะ
คือทำยังไงให้มันตื่นเต้นสนุกเร้าใจ
อะฮะ
ดังนั้นอะไรที่มันมีความ entertainment เข้าไปด้วยค่ะตัวเองเต้นไม่ได้ก็ให้ทีมงานเต้นอย่างเงี้ย
ครับอือฮึ
เออ มันมีวิธีที่สร้าง
<chuckles>
entertainment ไม่มีใครอยากดูอะไรน่าเบื่อ
เออ จริง
ขนาดโฆษณาประกันยังร้องไห้ไม่ก็หัวเราะลั่นบ้าน
ถูกต้องเออ
อืมทุกคนเล่นกับ feeling ดังนั้น entertainment บันเทิงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นสี่ตัวนี้ท่องไว้เลยนะฮะ
ท่องไว้เลย ค่ะ
L I V E
ใช่ค่ะ
Live สำหรับคนที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำ Live Commerce หรือแม้แต่ Affiliate Marketing
ถูกต้องค่ะ
นะครับนี่พอถึงจุดนี้ผมสงสัยอยู่สุดท้ายแล้ว
ได้ค่ะ
คืออนาคตมันเปลี่ยนมาเรื่อยๆรูปแบบการทำธุรกิจเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะ Live Commerce กับ
อืม
Affiliate Marketing เนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปแบบของมันไหมครับในอนาคตหรือมันจะมีรูปแบบใหม่ขึ้นมาตอนนี้เรามองเห็นกันหรือยัง
ว้าว คือต้องบอกว่าแน่นอนว่ามันต้องเกิดขึ้นค่ะ มันต้องมีอะไรใหม่ๆมาให้เราตื่นเต้น
ครับ อืม <chuckles>
<laughs> แต่ไม่เอาลมจับนะคะ
ครับ <laughs>
<laughs> ตื่นเต้นแบบว่าเอ้ยจะต้องลุยมันต่อไปยังไงคือต้องบอกในอนาคตเนี่ยก็ไม่พ้นเรื่องของ
ใช่
เอ ไอ Commerce หรือว่าเรื่องของ Meta Commerce อะไรที่เกี่ยวกับ
เอ ไอ Commerce โอ้
robotic
เหรออืม
วันหนึ่งเราอาจจะมีตอนนี้อย่าง Tesla ก็มี robot ที่มาเป็นแม่บ้านมาเป็น robot อะไรอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งก็เป็น
ใช่ครับ
robot ที่คอยสั่งของ e-commerce ให้
ถูก
วันหนึ่งก็จะเป็น robot ที่ส่งของให้ เพราะตอนนี้ก็มีโดรนเอยมีอะไรอะไรเอยทุกอย่างที่มันเป็นแบบว่าซอฟต์แวร์
อะฮะ ครับ
เอ ไอ ใช่ไหมคะ
อะฮะ
วันหนึ่งนั่นแหละค่ะเราต้องเตรียมรับมันว่ามันต้องเกิดอะไรที่เป็น robot รอบๆตัวเราอีกมากมาย
โอ
เดี๋ยวนี้แช้ทสมมติว่าบางบางสตาร์ทอัพเริ่มมีแล้วนะคะแชทสำหรับคนที่ใส่ระบบป้อนไว้คนที่เรารักเสียชีวิตไป
อือฮึ อืม
เราสามารถคุยกับเขาได้เขาเขาไปแล้วแต่เราคุยกับเขาได้เพราะเขาจะ
อืม
learning curve เรื่องของภาษาภาษาว่าเหมือนเขายังอยู่
อ๋อ
ดังนั้นโลกของทุกอย่างมันก็คือจะพึ่งพาเรื่อง Metaverse
ครับ
นะคะก็คือการเป็นโลกเสมือนนั่นเองต้องบอกว่าเป็นโลกเสมือนจริงที่เราอยู่ในอนาคตเราสามารถสร้างสิ่งใหม่โดยที่ใช้กราฟิกใช้เอไอ
อืมๆครับ อะฮะ
ใช้ tool ต่างๆได้เราแค่ต้องลองกล้าที่จะใช้มันหลายคนบอกโอ้
ครับ อะฮะ
เนี่ยแก่แล้วขี้เกียจดูหรือบางคนแบบเอ้ยเรื่องพวกนี้ไว้ทีหลังอะไรเงี้ยค่ะแต่แค่บอกว่าเราต้องลองเล่นกับมันบางคนเชื่อไหมคะว่า
<chuckles> อา ครับ
ChatGPT เอ่อเราสามารถคุยกับมันให้มันเป็นแฟนเราได้
อืม โอ้เป็นไปได้
เป็นไปได้แล้วด้วยเออแล้วบางทีเราอาจจะส่งสินค้าเราอาจจะส่งของที่เราอยากจะซื้อให้คนที่เรารัก
<chuckles> เป็นไปได้ครับอา
Happy Birthday เรามีสินค้าสามอย่างเราส่งไปแล้วเราบอกเลยว่า
ครับ อา
character ของคนที่เราซื้อสินค้าแบบอยากให้ช็อปเป็นแบบนี้ ChatGPT จะบอกเลยว่าเออคุณควรให้ของขวัญอันนี้นะคุณควรที่จะเอาเอ่ออะไรให้เพิ่มอีกเขาจะแนะนำได้ดีมากยิ่งกว่าจิตแพทย์ยิ่งกว่า
แบบนี้ อะฮะ โอ้ อือฮึ อืม <chuckles>
เอ ไอ Mentor หรือว่ายิ่งกว่าครูอีกค่ะ
จริงครับอือฮึ
ดังนั้นอยากใช้ให้มันเป็นประโยชน์เลยแนะนำว่าตอนนี้เริ่มจากจุดตรงนี้ก่อนแล้ววันหนึ่งเรื่อง
อะฮะ อ๋อ
Metaverse หรือการผสมผสานของโลกอนาคต
อือฮึ
มันมาเองก็แค่ใช้มัน
โอ้ครับงั้นอย่าหยุดที่จะเรียนรู้อย่าหยุดที่จะแบบว่าอยู่เฉยๆ
เห็นด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอะไรที่ใหม่ลองให้เต็มที่
ต้องลองใช่ค่ะ
ครับครับมีอะไรแนะนำสุดท้ายไหมครับว่าในที่สุดแล้วเนี่ย เราก็อยากจะเลือกนะบางคนทำอาชีพนี้มานานพอเรามาเห็นช่องทางทั้ง Live Commerce Affiliate Marketing แล้วเดี๋ยวจะมี Meta
Commerce
Commerce อีก พิจารณาตัวเองไงเลยครับฮะ
ได้เลยค่ะ คือตอนนี้ก็อยากให้ไป list ตัวเองเลยว่าตอนนี้เราเก่งอะไร
อืม
เราขาดอะไร
ครับ อืม
แล้วก็มุ่งมั่นไปในจุดที่เราจะเสริมความเก่งของเราให้ได้อะค่ะ
อืม
จุดที่ขาดเนี่ยไปดูว่ามันมีอะไรมาเสริมได้บ้าง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัว
อ่าฮะ
Live Commerce Affiliate Marketing เองถ้าบางคนยังคิดว่าการขายในในแต่ละช่องทางมันยังไม่มากพออะไรเงี้ยค่ะก็ไปเปิดช่องทางใหม่
อ่าฮะ อ่า
ดังนั้นอย่าเพิ่งท้อว่าเอ้ยสินค้าเราขายไม่ดีเลยอะในช่องทางนี้อย่างที่บอกค่ะมันอาจจะมีช่องทางขายอีกตั้ง
โอ้ อ่า
หก เจ็ด แปด เก้า ช่องทางให้ลอง
ใช่อืม
ค่ะ เรื่องแบบนี้ก็อยากให้ลองกล้า test กล้าทำแล้วก็กล้าลุยแบบนี้ค่ะ
ครับ ที่สำคัญคือมันต้นทุนต่ำนั่นเองนะฮะ
ถูกใช่ค่ะมันต้นทุนต่ำแล้วก็แบบเอ่อมันคือลงทุนตอนนี้ลงแรงตอนนี้แล้วแบบไปเก็บเก็บเกี่ยวภายใน
<laughs> ครับ อืม อืม
สาม เดือน หกเดือนมินว่ามันเป็นอะไรที่
ครับ
อาร์ โอ ไอ ดีค่ะ <laughs> Return on Investment ดังนั้นต้องพร้อมค่ะ
<laughs>